สวัสดีครับมาดูพระเครื่อง กับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาท Amulet นะฮะ องค์แรกนะครับเป็นคำข้าวรุ่นสอง หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคำข้าวรุ่นสอง เปียกทองหน้าหลังนะครับ เปียกทองหน้าหลัง สภาพพระสวยมากนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้ สวยๆแบบนี้นะครับ เอาสักพันสามนะพันสามร้อยบาท คำข้าวรุ่นสองหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะ รุ่นสองหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หน้าติดชัดนะครับชัดหน้าชัดหลัง องค์นี้นะครับขอสัก เก้าร้อยแล้วกันนะขอสักเก้าร้อยนะสวยๆ เก้าร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อวัดดอนตันนะครับหลวงพ่อวัดดอนตัน ต่อโค้ดสังคติ หลวงพ่อวัดดอนตัน ต่อโค้ดสังคติ ปีหนึ่งเก้านะหกร้อยบาทนะหกร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อจงนะงาน ชาวปนกิจปีศูนย์เก้านะปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ เหรียญประสบการณ์นะเหรียญชาวปนกิจหลวงพ่อจงเนื้ออัลปาก้า ปีศูนย์เก้า เอาแปดร้อยนะแปดร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อโต๊ะวัดกำแพงนะครับจากอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีสายเหนียวอินบุรีนะครับ สายเหนียวอินบุรีประสบการณ์เยอะมาก ปีสองหนึ่ง ปีสองห้าสองหนึ่ง สายเหนียวอินบุรีปีสองหนึ่ง เอาห้าร้อยบาทนะครับเลี่ยมกันน้ำให้แล้วนะใครหาพระ ราคาไม่แพงนะพุทธคุณครอบจักรวาลแนะนำนะ หลวงพ่อโต๊ะวัดกำแพง หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับปีสองห้าหนึ่งหกนะ หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีปลุกเสก ปีหนึ่งหกหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีปลุกเสก เอาหกร้อยบาทหกร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อกวยลงยาเขียวอัลปาก้าออกวัดดอนกระพีนะครับปีหกสอง ลงยาเขียวออกดอนกระพีสามร้อยบาทนะสามร้อยบาท ออกนอกวัดนะฮะสามร้อย เหรียญเสมาพระพุทธบาทวัดอนงนะ ปีสองสี่เก้าเจ็ดนะอาจารย์นวมวัดอนงนะ เจ็ดร้อยบาท สองสี่เก้าเจ็ด เสมาพระพุทธบาท เอาเจ็ดร้อย หลวงปู่สิมนะข้าวหลามตัดหลวงปู่สิม วัดถ้ำผาป่อง จังหวัดเชียงใหม่เนี่ย ปีหนึ่งเจ็ดเอาเจ็ดร้อยนะเจ็ดร้อยบาท เหรียญ สุวรรณภูมินะครับวิทยาลัยเนี่ยเหรียญ เหรียญเป็นพระกริ่งเนี่ยสุวรรณภูมิ สองห้า หนึ่งหนึ่ง นะฮะหลวงพ่อมุ้ยปลุกเสก มีกิ่งอ่ะ เอาสี่ร้อยบาทเนี่ยสี่ร้อยบาทพ่อมุ้ยเสก รูปหล่อ หลวงปู่ พวง นะ วัด วัดสากดานสากดานกทมนนทบุรีกทม อ่ะเอาสามร้อยแล้วกันนะใครรู้จักเอาสามร้อย ยี่สิบห้าศตวรรษนะครับทูโทนหนึ่งองค์แล้วก็เนื้อขาวหนึ่งองค์หน้าตาติดชัดนะครับสององค์เอาเก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยบาท ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษ ใบโพหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนนะหนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาท เหรียญเงินนะครับหลวงพ่อคูณห่วงเชื่อมรุ่นแรก ปีห้าเจ็ดนะห่วงเชื่อมห่วงเชื่อมรุ่นแรก เนื้อเงินหลวงพ่อคูณปีห้าเจ็ด เลขโค้ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนื้อเงิน ต่อโค้ดสามที่เลย ห่วงเชื่อมรุ่นรุ่นแรกพันร้อยนะครับหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่พันร้อย ขุนแผนหลวงพ่อดีวัดพระรูปนะเลี่ยมคลาสสิกนะแปดร้อย จังหวัดสุพรรณบุรี เม็ดบัวหลวงปู่ศรีนะครับปีหนึ่งเจ็ดวัดเขาทำบุญนาคหกร้อยบาทนะครับ สวยเดิม กลีบบัวเม็ดบัวหลวงปู่ศรีปีหนึ่งเจ็ดหกร้อยบาท พระผง หลวงพ่อพินะวัดสนมลาวนะฮะสองหน้าห้าร้อยบาท หลวงปู่ทวดหลังเจดีย์ปีสามเจ็ดอาจารย์นองวัดทรายขาวนะฮะ เนื้อว่าน ปีสามเจ็ดเอาหกร้อยนะหกร้อย เหรียญ รวยรวยรวยเนื้อชนวนกับเหรียญเม็ดแตง พระอาจารย์สุริยัน วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ อาจารย์ให้สองเหรียญนะเม็ดแตงกับเสมารวยรวยรวยนะ สองเหรียญเนี่ยเอาแปดร้อยนะครับแปดร้อยบาท ให้คู่เลยแปดร้อยบาท หลวงปู่หงสองเหรียญหนึ่งพันบาทเหรียญมังกรแล้วก็เหรียญ มหาสิทธิโชคนะครับหนึ่งพันบาทคู่นี้ หลวงพ่อโอดนะเหรียญหลวงพ่อโอดหนึ่งเหรียญ แล้วก็สมเด็จหลังเหรียญหลวงพ่อโอดคู่นี้ห้าร้อยบาท พระล่วงหลวงพ่อแพรปีหนึ่งหกแล้วก็เสมาหลวงพ่อจวนวัดหนองซุ่ม คู่นี้สี่ร้อยบาท สมเด็จหลวงพ่อละมูลนะครับศิษย์เอกหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะมีฝังตะกรุดห้าดอกหนึ่งองค์ แล้วก็เป็นหลังลายเซ็นหนึ่งองค์นะฮะ คู่นี้เจ็ดร้อยนะเจ็ดร้อยบาทหลวงพ่อละมูล มวลสารเก่าของหลวงปู่เทียน หลวงปู่เอี่ยมมหาปราบสองเหรียญแล้วก็เหรียญแปะลงสีนี่คู่นี้เอา เอาเจ็ดร้อยนะเจ็ดร้อยบาท สามองค์เจ็ดร้อย หมดยังหมดยังอ๋อมีหลวงพ่อรวย หลวงพ่อรวยสามเหรียญ เจ็ดร้อยบาทนะครับสามเหรียญเจ็ดร้อยบาทพันตัวทุกเหรียญ อ่ะใคร สนใจรายการไหนแคป รูปส่งมาในไลน์ได้เลยนะครับทักมา ไอ ดี ไลน์ A C A L L V E T E ครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า สี่ เจ็ดครับขอบคุณครับสวัสดีครับ